คำขออโหสิกรรม หลังจากการสวดมนต์ เมื่อเราแผ่เมตตาแล้ว ให้เรากล่าวคำขออโหสิกรรม ซึ่งมีอยู่หลายบทดังนี้ บทที่หนึ่ง ขออโหสิกรรมต่อบิดามารดา เตรียมธูปเทียนแพหนึ่งชุด ดอกไม้หรือพวงมาลัยหนึ่งชุด กล่าวคำขออโหสิกรรม กายกรรมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง กรรมอันใดที่ลูกได้เคยกระทำล่วงเกินต่อบิดามารดา ด้วยการกระทำทางกาย ทางวาจา หรือทางใจ บัดนี้ลูกได้สำนึกผิด จึงกราบขอขมากรรม ในสิ่งที่ได้ทำล่วงเกินทั้งหมดทั้งสิ้น ขอให้บิดามารดา ได้โปรดยกโทษอโหสิกรรม ซึ่งโทษทั้งหมดทั้งสิ้นให้แก่ลูกด้วยเถิด จากนั้นให้มอบพวงมาลัยที่เตรียมไว้ พร้อมกับก้มกราบเท้าบิดามารดา เมื่อได้รับคำยกโทษ หรือคำอโหสิกรรมจากบิดามารดาแล้ว ก็เป็นอันเสร็จสิ้น บทที่สอง คำขออโหสิกรรมแก่ศัตรูผู้คิดร้าย เพื่อให้ผู้ที่คิดร้ายและคิดเป็นศัตรู เปลี่ยนเป็นมีเมตตาจิต จากที่คอยมุ่งร้ายให้กลับกลายเป็นหวังดี เริ่มต้นกล่าวคำขออโหสิกรรม กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิจจกัมมัง อสันจิจจกัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวตุเม กรรมใดๆ กายกรรมก็ดี วจีกรรมก็ดี มโนกรรมก็ดี ที่ข้าพเจ้าได้ทำล่วงเกินไว้แก่ผู้ใด ทั้งโดยตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ในภพชาติใดก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโปรดยกโทษ ให้เป็นอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลย แม้แต่กรรมใดๆ ที่ใครทำแก่ข้าพเจ้าไว้ก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้น กลับมีเมตตาจิต คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมกันต่อไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัว ตลอดจนวงศาคณาญาติ และผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า พ้นจากความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ ความทุกข์อย่าได้ใกล้ ความเจ็บไข้อย่าได้มี ขอให้มีความสุข สวัสดีมีชัย เสนียดจันไรและอุปัทวันตรายใดๆ จงเสื่อมสิ้นหายไป นึกคิดปรารถนาสิ่งใดด้วยธรรมแล้ว ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จเถิด บทที่สาม คำอธิษฐานขออโหสิกรรมแก่เจ้ากรรมนายเวร ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ เริ่มต้นกล่าวคำขออโหสิกรรม ข้าพเจ้า ชื่อผู้สวด ขออโหสิกรรม กรรมใดที่ข้าพเจ้าทำแก่ผู้ใด ไว้ในชาติใดๆก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวร โปรดจงอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมกันต่อไปเลย แม้แต่กรรมที่ใครๆได้ทำไว้กับข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ขอยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมกันต่อไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัว บุตรหลาน ตลอดจนวงศาคณาญาติ และผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า จงมีความสุขความเจริญ ปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีและสิ่งที่ชอบด้วยเถิด บทที่สี่ ขออโหสิกรรม และขอขมาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขออโหสิกรรมคู่ครอง ที่คอยมุ่งร้ายต่อกันตั้งแต่อดีตชาติ ขอถอนคำสาบาน คำสัญญา ที่มีมาแต่ชาติภพก่อน เพื่อเป็นอิสระต่อกันในทุกชาติไป เริ่มต้นกล่าวคำขออโหสิกรรม กล่าวนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพังอัปปะราทัง ขะมะถะเมภันเต อุกาสะ ทวารัตตะเยนะกตัง สัพพังอัปปะราทัง ขะมะถะเมภันเต อุกาสะ ขะมามิภันเต หากข้าพเจ้าได้จงใจ หรือประมาทพลาดพลั้งไป ล่วงเกินบิดามารดา ครูบาอาจารย์ พระพุทธพระธรรม พระอรหันต์ทุกๆพระองค์ พระอริยสงฆ์เจ้า ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมถึงท่านผู้มีพระคุณ และท่านเจ้ากรรมนายเวร จะด้วยกายวาจาหรือใจ ขอท่านทั้งหลาย ได้โปรดอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า หากข้าพเจ้ามีสิ่งไม่ดี ติดตามมาตั้งแต่อดีตชาติ ข้าพเจ้าขอถอนคำสัญญาคำสาบาน คำอธิษฐานที่ผูกมัดตัวเอง และผู้อื่นในทางร้าย ขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระจากสัญญาทั้งปวง ข้าพเจ้าขออนุญาตมีคู่ มีครอบครัวได้เหมือนคนปกติ หากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมไว้กับข้าพเจ้า ไม่ว่าจะชาติใดภพใดก็ตาม ข้าพเจ้ายินดีอโหสิกรรมให้ ขอถอนความอาฆาตความพยาบาท และคำสาปแช่งในทุกชาติทุกภพ ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสาปแช่งของปวงชนและของเจ้ากรรม ข้าพเจ้าจะประพฤติตนในทางที่ถูกที่ชอบที่ควร ขอบุญบารมีในอดีตกาลที่ผ่านมา จนถึงปัจจุบัน ส่งผลให้ข้าพเจ้าและครอบครัว ตลอดจนบริวารที่เกี่ยวข้อง จงเจริญด้วยอายุวรรณะ สุขภละ ลาภยศสรรเสริญ สติปัญญา ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ อุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆ ขอให้มลายสิ้นไป ขอให้ข้าพเจ้าได้ความสว่างทั้งทางโลกและทางธรรม ตั้งแต่บัดนี้จนตราบเข้าสู่นิพพานเถิด สาธุ สาธุ